นะครับ อันนี้ฟังบทแล้วกล่าวตามนะ อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังภันเต
เสนาสนาสนานิ
เสนาสนาสนานิ
อัคตา
อัคตา
นาคตัสสะ
นาคตัสสะ
จาตุทิสัสสะ
จาตุทิสัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
เสนาสนานิ
เสนาสนานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
จะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เสนาสนะเหล่านี้
เสนาสนะเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์
ผู้มาแต่ทิศทั้งสี่
ผู้มาแต่ทิศทั้งสี่
ที่มาแล้วก็ดี
ที่มาแล้วก็ดี
ที่ยังมิได้มาก็ดี
ที่ยังมิได้มาก็ดี
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งเสนาสนะเหล่านี้
ซึ่งเสนาสนะเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนาน
สาธุ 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 เป็นการที่พวกเรา มีจิตเป็นกุศล นะ เป็นอย่างยิ่ง ในการที่พวกเรา มีจิตในการที่จะน้อม ถาวรวัตถุเหล่านี้ให้เป็นของพระศาสนา เพื่อเป็นการจรรโลง พระศาสนาให้ยืนยาว ตราบเท่า ห้าพันพระวัสสา การดำริเป็นมรรค นะ การดำริชอบ ในการที่เราอุตสาหะพยายาม อย่างพวกเรา ได้กระทำบำเพ็ญมานี้ อย่างตัวอาอีเอง ได้มีโอกาสพบกับหลวงปู่เทศเพชรรังสี เมื่ออายุ ยี่สิบ กว่าปี แล้วก็ได้ปฏิบัติหลักธรรม ตลอดมานะ จนกระทั่งถึงวัยเช่นนี้ หลักธรรมที่อาอีได้ยึดถือปฏิบัตินั้น ได้มาถึงเวลานี้ นะ เป็นเวลา หกสิบ กว่าปีตลอดชีวิตของอาอี ฉะนั้นพวกเราที่ดูในรายการนี้ควรจะเป็นเยี่ยงอย่าง เราเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติแล้ว เราได้อัตภาพอันนั้นมา การทำมาหาอยู่หากิน ตามเยี่ยงของมนุษย์ แล้วก็มีคุณธรรมกำกับ ฉะนั้นชีวิตของเรานี้ไม่ได้สูญหายตายเปล่า เรียกว่ามนุษย์สมบัตินั้น เราใช้ครบ นะ ทั้งทางโลกเราก็ได้ปฏิบัติ ทำธุรกิจการงานอย่างอาอี เย็บเสื้อเย็บผ้า นะ ตั้งแต่อ่างศิลาจนมาถึง แม่ขะจาน แต่ก็ยังมีคุณธรรมประจำใจอยู่สม่ำเสมอตั้งแต่ได้ หลักธรรม กราบเรียนหลวงปู่แล้วฝึกหัดปฏิบัติจิตตภาวนา ควบคู่กันไปกับอาชีพ อย่างนี้ เราที่เป็นคนไทย นะ อาอีเป็นคนจีน อ่านหนังสือก็ไม่ได้เขียนหนังสือก็ไม่ได้ แต่อาศัยการฟัง นะ แล้วก็สวด คาถาพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ทำธุรกิจมา แล้วก็มีบุตรมีหลานกันออกมา นี่ ฉะนั้นในบั้นปลายของอาอีแล้ว ได้ทำสิ่งเหล่านี้ไว้แล้ว จะหาคุณประโยชน์ หาประมาณไม่ได้ อย่างอาอีนี้ได้เจริญตาม นะ ครั้งพุทธกาล เหมือนกับอนาถบิณฑิกะเศรษฐี นะ ซึ่งเราได้เห็นว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนั้น เป็นเศรษฐีที่มั่งมีที่สุดใน มคธ นะ มีศรัทธาประสาทะในการที่จะสร้าง สำนัก เชตวันมหาวิหารให้กับ พระพุทธเจ้าของเรา เป็นวัดแรก นะ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีนั้น เดิมทีเดียวเป็นลูกกำพร้า นะ เกิดมา อยู่ในกองขยะ เสร็จแล้ว ก็มีพระราชาโดยบุญญาธิการที่ทำมาแล้ว เก็บไปเลี้ยง แล้วก็ให้เป็นเศรษฐีที่จะเล่าเร็วนะ รายละเอียดนั้นให้พวกเราไปศึกษากัน จนได้เป็นเศรษฐีของ กรุง มคธ เสร็จแล้วก็มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ก็อยากจะให้พระพุทธเจ้านั้น เสด็จไป ยังเมืองนครมคธ แต่การที่พระพุทธเจ้า สำเร็จมาใหม่ๆยังไม่มีวัด นะ ก็ไปขอ เซอร์เวย์ดู ก็ได้ไปเห็นสวนของพระราชานะเออ แล้วก็เห็นว่าอุทยานแห่งนี้ เหมาะที่จะเป็น ที่ ให้พระพุทธเจ้าประทับในเมืองไปในเมืองมคธ ก็ไปเจรจากับพระราชาว่าพระราชา เราจะสร้าง สวนอุทยานนี้ นะ ให้เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าพระราชานั้น ก็บอก เศรษฐีอนาถบิณฑิกะเศรษฐีว่าได้ เราจะขาย นะ ถ้าพวกพระเจ้า พระเจ้าเศรษฐีนี้ เอาทองมาปูไม่ให้เห็นแผ่นดินเลย ราคานี้ นะ เอาทองคำมาปูไม่ให้เห็นแผ่นดินเลย ราคาของแผ่นดินสวนของเราเนี่ยเราจะขายให้ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ยินดังนั้นก็บอก ได้ นะ ก็ไปเอาทองคำจากพระคลังของตัวเองนั้นออกมาปู ไม่เห็นไม่เห็นแผ่นดินเลย เออ ไม่เห็นแผ่นดินเลย ทีนี้ในขณะที่ เศรษฐีกับ ข้าราชบริพารกำลังปูเอาทองคำปูพื้นอยู่นั่นพระราชาก็บอกจะไปดูดิ ว่าเศรษฐีนี้มัน มันจะทำจริงไหมก็ไปเห็น นะ ไปเห็นอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกำลังวางเหรียญทอง นะขนออกมาจาก คลังของตัวเอง ก็จะเต็ม จะเต็มปากประตูอยู่แล้ว ก็ตกใจ โอ้เศรษฐีนี่มันเป็นบ้าแล้ว นะมันเอาจริงๆนี่ ก็เลยว่าเศรษฐีถ้าอย่างนั้นตรงประตูนี่เราไม่ขาย อ้าวเศรษฐีก็บอกไม่ขายยังไง ก็บอกว่าจะปูทองให้เต็มหมดแล้วเราไม่ขายตรงนี้ เออพระราพระราชาองค์นี้ก็หัวแหลม ทำไมเราไม่ขายเพราะเราจะเอาเป็นของเราแผ่นดินตรงประตูนี่ เออเอ้าถ้าอย่างนั้นก็เป็นการยุติไม่ขายก็ไม่ขาย แต่เราจะใส่ชื่อของเราอ่าพระราชาองค์นี้หัวหัวหัวแหลม พระราชาองค์นี้ชื่อว่าพระเจ้าเชษฐ์นะ เลยเป็นที่มาของเชตวันมหาวิหารเป็นวัดแรกในพุทธศาสนาของเรา ดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นผู้ที่ มีจิตใจศรัทธา มากที่สุดในพุทธศาสนานี้ เป็นมหาอุบาสกนะ คือโยมอุปถาก
ที่เป็นผู้ชาย ก็คืออนาถบิณฑิกะเศรษฐี คำว่าอนาถนี้ก็คือว่าเป็นผู้ที่ไม่มีพ่อ นะ แล้ว ตอนเกิดนั้น เขาไปเก็บมาจากกองขยะ เออคำว่าอนาถะ คืออนาถานั่นแหละ นะแต่ด้วยบุญญาธิการบุญเก่าที่ทำไปแล้วแต่ชาติปางก่อนนั้น พระราชาเก็บมาเลี้ยง แล้วก็ให้เป็นเศรษฐีประจำนครมคธ อย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นพวกเราในวันนี้นะเราสมาชิกของมูลนิธิ นะโรงเจ พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม ที่นำพาโดยอายีนี่ นะที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เทศในยุคต้นๆนะ จงพากันภูมิใจ ดีใจว่าหนึ่งชีวิตที่เราเกิดมาในโลกอันนี้ ที่สุดของเรา เราได้กระทำบำเพ็ญแล้วคือทานะบารมี ทานะบารมีคือธรรมดาธรรมดา เรามีเท่าไหร่เราก็ทำบุญเท่านั้น ทานะอุปปารมี มี แล้วก็ทำมากขึ้นกว่าเดิม ทานะปรมัตถปารมีอย่างวันนี้ นะถือว่าเป็นปรมัตถ ทานอันยิ่งใหญ่ คือสิ่งที่เราทำลงไปด้วยใจด้วยจิตมุ่งมั่น ดำริชอบนะจากมรรคมีองค์แปดบัดนี้ เราจะได้ทำทานอันเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ คือปรมัตถปารมี ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้โดยยากนะเพราะเราทำออกจากใจของเรา นะเสร็จแล้วสิ่งที่เราเหลือไว้ ก็คือถาวรวัตถุเหล่านี้จะยังคงอยู่ในพระศาสนาสืบตานตราบนานเท่านาน ส่วนดวงจิตดวงวิญญาณของเรานั้น โดยอารมณ์ที่เราผ่องใสในจิตของเราในขณะนี้ถึงแม้ร่างกายของเราจะเป็นมนุษย์อยู่ถึงแม้เราจะเป็นชาวจีนอยู่ แต่ธรรมะนั้นไม่ได้มีจีนมีไทยมีเขมรมีเวียดนาม เป็นหนึ่งเดียว นะเหมือนกับอากาศ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะหายใจได้ สืบเข้าไป นั่นแหละคือธรรมชาติธรรมดา ธรรมทิฏฐิธรรมนิยาม ดังนี้เป็นต้นฉะนั้นในวันนี้ท่านทั้งหลายที่พากันดูในรายการนี้ เมื่อได้ชมแล้วก็มีจิตใจเอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใส ร่วมอนุโมทนากับเราอายีและเพื่อนกัลยาณมิตรที่ร่วมกันก่อตั้ง สำนักโรงเจ นะพระโพธิสัตว์แห่งนี้ซึ่งจะพัฒนาตัวเองให้เป็นวัด มีพระสงฆ์ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสายหลวงปู่เทศมาเป็นผู้สานต่อ นะปฏิทานอันนี้จึงใคร่ขออนุโมทนากับท่านท่านทั้งหลายที่อยู่ในสถานที่นี้ก็ดี ที่ดูในรายการนี้ก็ดีที่เป็นมนุษย์ก็ดีที่เป็นอมนุษย์ก็ดี ขอให้พากัน อนุโมทนามหาบุญมหากุศล กับพวก เราทั้งหลายนะ ตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอันนี้ขอให้พวกเรานั้นมีดวงตาสว่างกระจ่างแจ้ง เห็นธรรมตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
อันนี้ถวาย ประคองประคอง แทงแทง แล้วไปเอาของกอง อายุเดี๋ยว ที่ประคอง ประคอง ที่เขาช่วยร่วมกันร่วมกัน ร่วมกัน ร่วมกันถวายด้วยกันทุกคนร่วมกัน
ชยันโต โพธิยาโมเรสักยา นันทิวัตโนเอวังตวังวิจโย ชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเส ทะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโม ทาตังสุมังคลังสุภาพาตังสุโหติตังสุขโน โตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาปทากินานิกตวานรพันตเท ปะทากิเน
ภวตุสา
ธรรมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ สาธุ สา
สาธุ สาธุ
อนุโมทามิ
เอาเอาใหม่อนุโมทามิพร้อมกันอนุโมทามิ เสร็จเรียบร้อย